จากสุรินทร์ก็ไปสงขลา
ค่ะ
สอเหมือนกันไปที่ Khuanlang
อืม
เขาจัดงานนี่แหละครับเนี่ยวันส้มโอว่างั้นเถอะนี่ส้มโอ
อืม
Khuanlang เขาว่านะ
ค่ะ
มหกรรมวันส้มโอหอม Khuanlang และก็ของดีเมือง Khuanlang อ้าวนี่งานใหญ่เลย เมื่อวานนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานายทรงพลสวัสดิ์ธรรมเนี่ยเป็นประธานพิธีเปิดงานมหกรรมส้มโอหอม Khuanlang และก็ของดีหลายอย่างเลยนี่จัดขึ้นที่บริเวณ แยกสนามบินนอกกับสนามบินในตำบล Khuanlang หาดใหญ่สงขลาโน่นนะครับเป็นการจัดงานครั้งแรกเลยเนื่องจากว่าส้มโอที่เมือง Khuanlang ก็บอกแหวนรสชาติดีนี่ส้มโอสีแดงเนี่ยนะ
ค่ะ
นายกเทศมนตรีเมือง Khuanlang บอกว่างานนี้จัดขึ้นเพื่ออนุรักษ์พันธุ์ส้มโอหอม Khuanlang และก็ส่งเสริมการปลูกให้แพร่หลายมากเลยนะครับเนื่องจากว่าเป็นพืชประจำท้องถิ่นของตำบล Khuanlang และยังเป็นหนึ่งในพันธุ์ส้มโอพันธุ์ดีของไทยรสชาตินี่ไม่ต้อง ห่วงเลยคือหวานอมเปรี้ยว
อ๋อ
หวานอมเปรี้ยว
ค่ะ
เนื้อนี่สีชมพูเรื่อๆว่าอย่างนั้นมีกลิ่นหอมและก็ที่สำคัญเนี่ยไร้เมล็ดนี่ไม่ต้องห่วงเลยไร้เมล็ดเลยปัจจุบันเขาบอกว่าส้มโอพันธุ์นี้เนี่ยกำลังเป็นพืชเศรษฐกิจที่กำลังสร้างรายได้ให้กับชาว Khuanlang โดยเฉพาะเกษตรกร ที่ปลูก เขาบอกว่าเป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับเกษตรกรผู้ปลูกส้มโอหอม Khuanlang นี่
อ๋อแล้วนี่น้อง
อันนี้คงจะเป็น
ไม่เกี่ยวใช่ไหมคะประกวด
ไม่เกี่ยวฮะอาจจะเป็น
ธิดาส้มโอ
ธิดาส้มโอกระมัง
อ
เอ๊ะทำไมต้อืงมีการประกวดด้วยนะ
ม เอาไม่ได้พี่จะมีเรื่องเกี่ยวกับทุเรียนก็เป็นธิดาทุเรียนก้านธิดาอะไรต่ออะไรเนาะก็ต้องมีการประกวด
ทุเรียน ครับ
ธิดากล้วยไข่ไงพี่ที่ผ่านมาเนาะ
ครับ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 
อ่ะ